ช่องน้องเพลงพิณอีกแล้วมาเจอกันอีกแล้วนะพวกเราจะไปไปจะไปไหว้พระแล้วไปเก็บกฐิน
อันนี้จะไปทำบุญกฐินค่ะ แต่ตอนนี้น้ำท่วมวัด น้ำท่วมบ้านด้วย
เออผู้ใด
นี่
ผู้ใดมาฮอดในบุญกุศลอีหลี
น้ำท่วมหมดเลยค่ะ
เอา
นู่น
แผนกเรือไปรับแน่
พี่พุดอยู่ไกลๆนู่นค่ะ
โอ้ย
ไปเข็นเรือ
อ่า
ไปแล้ว
เข็นเรือให้คนเฒ่าคนแก่ขึ้นไปตรงศาลานะคะ ส่วนอ่า ส่วนอ่าพวก คนที่มาถวายอาหารมาลงทานนะคะ ก็จะอยู่ อยู่ตรงโบสถ์เลยนะคะ เพราะตรงโบสถ์เป็นเป็นที่สูงที่สุดแล้วก็แห้งที่สุดนะคะ นี่ตอนนี้ มาดูคลองกัน
ขออนุโมทนากับคุณโยมสุภชัยคุณโยมทองปิวคนทานนะร่วมทำบุญมาเป็นจำนวนเงิน
นี่หนู มันจะเปียกลูก อ่ะ ไอ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ท่วมหมดเลยค่ะนุ่นคลอง
นะขออนุโมทนากับ
คลองเต็มขึ้นมาเลยค่ะ
นะคุณโยม
บ้านก็ท่วมหมดแล้วค่ะ ตอนนี้
ประภาพันธ์สารเดชและครอบครัว
ตอนนี้ท่วมหมดแล
ร่วมทำบุญมาเป็นจำนวนเงิน
้ว น้องพาเดินสำรวจนี่จะขึ้นมาขึ้นมารอบนกุฏินะคะ
หนึ่งร้อยบาท อนุโมทนากับคุณใจดวงแก้วและลูกหลาน
เดี๋ยว ถึงเวลาเราค่อยจะเดินไปเนาะเพราะตอนนี้มัน
ร่วมทำบุญมาเป็นจำนวนเงิน
เปื้อนเปียกเปื้อนหมดเลยค่ะ
สามพันห้าร้อยหกสิบเก้าบาทขออนุโมทนากับทุกท่าน
ส่วนอ่ายอดกฐิน ก็ให้ยายเอาไป
ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ
ร่วมทำบุญแล้วค่ะหนูระวังลื่นนะลูกระวังลื่น ค่ะ ระวังลื่นทอดีๆนี่ค่ะ ดูตรงที่ให้อาหารปลา ท่วมหมดแล้ว
มานี่ค่ะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว อืม ท่วมหมดแล้วค่ะ นู่น ท่วมไปนู่นเลย
แม่ค่ะแม่ฟิวไปไหนอ่ะ
แม่ปิวเอายอดกฐินไปรวมกับหลวงตาลูก แต่เราก็จะทำบุญนะคะทำบุญต่อเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องพี่พุดน้องเพลงพิณให้ด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปทำบุญก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเจ๊บ๊ายบาย